สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาชวนทำเชื้อไฟใช้สำหรับก่อเตาถ่านหรือว่าเตาฟืนนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ แล้วก็จะใช้เทียนนะคะ อันนี้เป็นเทียนเก่าสำหรับเราใช้ไหว้พระ เพราะว่าเราไม่ได้จุดเทียนนะคะ หลังไหว้เราก็จะเก็บมาไว้ทำเชื้อไฟนะคะ แล้วก็กระดาษทิชชู่ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็ให้เราดึงกระดาษทิชชู่ค่ะ ดึงสักสองข้อนะคะ แล้วก็พับตามรูปอย่างนี้เลยค่ะ จำนวนที่ใช้ก็ตามต้องการของเราเลยนะคะ ถ้าเราทำเยอะก็พับไว้หลายๆอันหน่อยค่ะ แต่ถ้าใครมีกระดาษทิชชู่แบบแผ่นเดียวนะคะ ก็สามารถพับแบบนี้ได้ แต่มันจะยาวกว่านี้นิดนึงค่ะ พับแบบไหนก็ได้ค่ะ ตามสะดวกเลยค่ะ แล้วก็ให้เรานำเทียนค่ะ ไปใส่ลงไปในกระทะนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็เปิดไฟได้เลยค่ะ แล้วก็รอให้เทียนเขาละลายนะคะ พอเทียนละลายหมดแล้วนะคะ ก็ให้เราเขี่ยเส้นด้ายอะค่ะ เส้นด้ายที่มากับเทียนนะคะออกค่ะ แล้วก็ให้เรานำกระดาษทิชชู่ที่เราพับไว้นะคะ ลงไปจุ่มลงในน้ำเทียนเลยค่ะ จุ่มพลิกไปพลิกมาจนเขาซึมเข้าไปในกระดาษนะคะ ทำอย่างนี้เลยค่ะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ ก็ให้เราเอามาตากค่ะ ให้เขาแห้งนะคะ เนี่ยค่ะ ตากไว้แบบนี้เลย นี่นะคะ แห้งหมดแล้ว เดี๋ยวเราเอาไปก่อไฟกันนะคะ เราจะก่อให้ดูนะคะว่ามันติดจริงนะคะ ปกติเราก็จะใช้เป็นไม้ค่ะ ไม้มาเป็นเชื้อเพลิงนะคะ แล้วก็น้ำมันค่ะ มันถึงจะติดนะคะ อันนี้ใช้กระดาษใส่เทียนไข เป็นเชื้อเพลิงที่ดีมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วเขาก็จะติดนานไม่ดับง่ายนะคะ นี่ค่ะ ติดจริงๆนะคะ เป็นเคล็ดลับง่ายๆนะคะ ที่ลักนำมาฝากกันค่ะ เป็นกระดาษทิชชู่กับเทียนนะคะ เป็นเชื้อเพลิงที่ดีมากเลยค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ